รัศมีต้นฉบับตอนที่เจ็ดร้อยวิกรานลากรัศมีกลับมาหาเขาสั่งให้ลูกน้องจับตัวอายุธกับชาลูไว้ชาลูดึงแขนวิกรานบอกให้เขาปล่อยรัศมีวิกรานก็ตบหน้าชาลูอายุธไม่พอใจจะเข้าไปหาแต่ลูกน้องวิกรานใช้มีดขู่อายุธไว้รัศมีตบหน้าวิกรานแต่วิกรานก็จับมือเธอไว้มาริชกาที่แอบซ่อนตัวอยู่คิดว่าตอนนี้การแต่งงานจะต้องเกิดขึ้นวิกรานใช้มีดจี้ที่คอชาลูบอกว่าถ้ามีใครตุกติกเขาจะฆ่าชาลูอายุธบอกให้รัศมีไม่ต้องกังวลเพราะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นวิกรานบอกให้รัศมีตัดสินใจว่าเธอต้องการจะช่วยชาลูหรือไม่ลูกน้องของวิกรานมัดอายุธและชาลูไว้กับเก้าอี้วิกรานบอกรัศมีว่าเขาอยากจะอยู่กับเธอตลอดไปรัศมีถามว่าเขาต้องการเธอทั้งทั้งที่เขามีภรรยาอยู่แล้วอย่างนั้นหรือเขาก็บอกว่าซาโลนี่จะเป็นภรรยาเขาตลอดไปรัศมีถามว่าถ้าซาโลนี่แต่งงานกับคนอื่นบ้างเขาจะรู้สึกอย่างไรเขาก็หัวเราะบอกว่าเธอไม่สามารถพูดให้เขาเปลี่ยนใจได้เขาต้องการลูกจากเธอเขาขอให้เธอยอมแต่งงานกับเขาโดยดีไม่อย่างนั้นอายุธกับชาลูจะต้องถูกฆ่าวิกรานให้ซาโลนี่เอาพวงมาลัยมาให้เขาวิกรานก็คล้องพวงมาลัยให้รัศมีอายุธบอกให้รัศมีรอสักพักหนึ่งเพราะริชีจะต้องมาช่วยเธอชาลูเห็นด้วยบอกให้รัศมีอย่าได้แต่งงานกับวิกรานวิกรานบอกเขาจะฆ่าอายุธกับชาลูชาลูท้าให้วิกรานฆ่าพวกเขาแต่พวกเขาจะไม่ยอมปล่อยให้รัศมีแต่งงานกับวิกรานได้อายุธบอกวิกรานว่าริชีจะต้องมาที่นี่และริชีกับรัศมีไม่สามารถแต่งงานกับคนอื่นได้อีกเพราะทั้งสองเป็นคู่รักกันไปตลอดชีวิตวิกรานบอกให้ทั้งสองหยุดพูดซาโลนี่ร้องไห้บอกรัศมีว่าวิกรานกำลังโกรธเขาสามารถฆ่าทุกคนได้ตอนนี้ชีวิตของทุกคนอยู่ในมือของรัศมีแล้วรัศมีรู้สึกหมดหนทางที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยโซเนียบอกโซนันว่าเธอไม่อยากให้รัศมีกลับมาที่นี่โซนันถามโซเนียว่าเธอลืมไปแล้วหรือว่าริชีจะไม่แต่งงานกับมาริชกาถ้าหากรัศมีไม่กลับมาโซเนียบอกถ้ารัศมีไม่กลับมาริชีก็คงจะเสียใจอยู่แค่สักพักหนึ่งแต่เขาจะต้องแต่งงานกับมาริชกาอย่างแน่นอนและรัศมีจะต้องออกไปจากชีวิตของริชีโซนันบอกถ้าเป็นอย่างนั้นเธอจะมีความสุขมากอีกด้านหนึ่งนีลามบอกคาริชมาว่าเธอไม่รู้จะพูดกับคิรันอย่างไรดีคาริชมาบอกคิรันเป็นเพื่อนที่ดีของนีลามและคิรันก็รู้จักนีลามดีนีลามบอกความฝันของเธอจะไม่เป็นจริงเพราะริชี คาริชมาบอกริชีนั้นถูกรัศมีครอบงำแต่เธอก็มั่นใจว่ารัศมีจะต้องออกไปจากชีวิตของพวกเขาที่โกดังร้างชาลูกับอายุธพยายามห้ามรัศมีรัศมีบอกชีวิตของเธอไม่ได้สำคัญไปกว่าชีวิตของพวกเขาทั้งสองอายุธบอกว่าริชีจะต้องมาที่นี่แน่นอนวิกรานบอกอายุธกับชาลูว่ารัศมีสามารถมอบชีวิตของตัวเองให้กับคนที่เธอรักได้และรัศมีก็ทำดีแล้วที่ช่วยชีวิตของอายุธชาลูอายุธถามชาลูว่าทำไมรัศมีไม่นึกถึงตัวเองแต่กลับนึกถึงแต่คนอื่นชาลูบอกพ่อของพวกเธอสอนมาแบบนี้อายุธอธิษฐานให้ริชีมาช่วยรัศมีได้ทันเวลาชาลูนึกถึงตอนที่อายุธถูกลอบทำร้ายเธอบอกอายุธว่าอาจจะมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ที่นี่อีกคอยให้ความช่วยเหลือวิกรานกับซาโลนีอายุธกับชาลูมองไปที่กองลังกระดาษที่มาริชกาซ่อนตัวอยู่ด้านหลังชาลูบอกอายุธว่าคนที่ลอบทำร้ายเขาจะต้องซ่อนตัวอยู่อย่างแน่นอนมาริชกาก็สงสัยว่าทั้งสองคนจะเห็นเธอแล้วหรือยัง วิกรานบอกให้นักบวชรีบทำพิธีแต่งงานให้เสร็จและบอกให้สารุณีถ่ายวิดีโอเอาไว้เพื่อที่จะได้มีหลักฐานว่าเขากับรัศมีแต่งงานกันแล้วจริงๆอายุธภาวนาให้ริชีรีบมาที่นี่โดยเร็วทันใดนั้นริชีมาที่โกดังร้างเห็นลูกน้องของวิกรานนั่งเล่นไพ่กันอยู่ก็คิดว่ารัศมีจะต้องอยู่ที่นี่ริชีทำร้ายลูกน้องของวิกรานจนหมดสติไปเขาคิดว่าชาลูโทรมาหาเขาจากโทรศัพท์เครื่องอื่นมันหมายความว่าเธอถูกยึดโทรศัพท์ไปริชีมองเข้าไปทางลูกกรงเห็นอายุธกับชาลูถูกมัดไว้กับเก้าอี้ริชีก็แอบเข้ามาในห้องนั้นตกใจที่เห็นรัศมีนั่งทำพิธีแต่งงานอยู่กับวิกรานเขาคิดว่าวิกรานยังไม่เลิกล้มความตั้งใจที่จะแต่งงานกับรัศมีที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยบานี่เป็นกังวลที่เธอยังไม่สามารถจะติดต่ออายุธชาลูได้วเรนดาโทรหาริชีแต่ริชีตัดสายไปวเรนดาบอกดาดีกับบานี่ว่าริชีอาจจะไปช่วยรัศมีแล้วดาดีบอกว่าพวกเขาควรไปหาริชีวเรนดาบอกว่าพวกเขาไม่รู้ว่าริชีอยู่ที่ไหนริชีส่งข้อความมาบอกวเรนดาว่าเขาสบายดีรัศมีถูกวิกรานลักพาตัวมาเพื่อจะแต่งงานด้วยอายุธกับชาลูถูกจับตัวเอาไว้ ดาดีกับบานี่ตกใจริชีส่ง location มาให้วิเรนดาบอกดาดีกับบานี่ว่าเขาจะไปแจ้งตำรวจดาดีกับบานี่บอกว่าพวกเธอจะไปด้วยเขาก็ตอบตกลงทั้งสามก็พากันออกไปจากห้องลัศมีต้นฉบับตอนที่เจ็ดร้อยหนึ่งทั้งสามลงมาที่ห้องโถงกำลังจะออกไปจากบ้านนีลามกับคาริชมามาที่นั่นนีลามหยุดพวกเขาถามว่าพวกเขากำลังจะไปไหนวิเรนดาบอกพวกเขารู้แล้วว่ารัศมีอยู่ที่ไหนนีลามให้เขารีบไปพารัศมีกลับมาเพื่อที่ริชีกับมาริชกาจะได้มั่นกันวิเรนดาบอกรัศมีถูกวิกรานลักพาตัวไปทั้งสองได้ยินก็สงสัยนีลามถามว่าแล้วตอนนี้ริชีอยู่ที่ไหนวิเรนดาบอกริชีไปช่วยรัศมีส่วนอายุธกับชาลูก็อยู่ที่นั่นด้วยนีลามบอกพวกเขาจะต้องไปที่นั่นดาดีบอกเธอก็กำลังจะไปแต่นีลามหยุดพวกเธอเอาไว้นีลามบอกวิกรานอาจจะทำร้ายริชีได้ดาดีบอกว่าเธอเป็นห่วงรัศมีวิเรนดาบอกให้ดาดีกับนีลามไม่ต้องกังวลจากนั้นพวกเขาก็พากันออกไปจากบ้านโซนันที่ยืนฟังอยู่ที่ระเบียงชั้นบนคิดว่าวิกรานลักพาตัวรัศมีไปในงานมั่นของมาริชกาและทำให้มาริชกาเป็นกังวลที่โกดังร้างริชีแอบดูวิกรานกับรัศมีคิดว่าเขาได้ส่ง location ให้วิเรนดาแล้วมาริชกาที่แอบซ่อนตัวอยู่คิดว่าริชีไม่รู้ว่ารัศมีถูกลักพาตัวมาที่ไหนวิกรานดื่มเหล้าถามนักบวชว่าเขาจะเริ่มทำพิธีเดินเวียนรอบกองไฟได้หรือยังนักบวชกำลังท่องมนต์และส่งสัญญาณบอกให้วิกรานรอก่อนวิกรานก็โยนขวดเหล้าลงในกองไฟสำหรับทำพิธีด้วยความไม่พอใจมาริชกาเห็นริชีก็ตกใจสงสัยว่าเขามาที่นี่ได้อย่างไรเธอคิดว่าริชีคงไม่รู้ว่าวิกรานเป็นคนที่ลักพาตัวรัศมีมาเธอจะต้องทำให้ตัวเธอปลอดภัยก่อนไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ได้แต่งงานกับเขาริชีแอบจับตัวลูกน้องของวิกรานคนหนึ่งไว้และแย่งมีดมาได้อายุธกับชาลูเห็นริชีจึงบอกให้ลูกน้องของวิกรานอีกคนแก้มัดพวกเขา วิกรานกับรัศมีหันไปเห็นริชีวิกรานถามริชีว่ามาทำอะไรที่นี่อายุธบอกวิกรานว่าถ้ารัศมีอยู่ที่ไหนริชีก็อยู่ที่นั่นด้วยริชีกับอายุธต่อสู้กับลูกน้องของวิกรานในขณะที่ชาลูพยายามทำให้วิกรานปล่อยตัวรัศมีวิกรานตบหน้าชาลูจนทำให้เธอล้มลงวิกรานจะตบหน้ารัศมีแต่ริชีห้ามไว้และต่อสู้กับวิกราน มาริชกาที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ก็วิตกกังวลที่บ้านครอบครัวโอเบรอยโซนันมาหามาริชกาในห้องแต่ไม่พบจึงโทรหาคิรันถามว่ามาริชกาอยู่ที่ไหนคิรันโกหกโซนันว่าเธอพามาริชกากลับมาที่บ้านแล้วเนื่องจากมาริชการู้สึกแย่มากที่งานมั่นยุติลงโซนันบอกรัศมีถูกวิกรานลักพาตัวไปตอนนี้ทุกคนออกไปช่วยรัศมีแล้วคิรันคิดว่าถ้าหากมาริชการ่วมมือกับวิกรานเธอจะต้องไปช่วยมาริชกาเพราะถ้ามาริชกาถูกจับได้ริชีก็จะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นวิเรนดากำลังขับรถบอกทุกคนว่าเขาจะจัดการกับวิกรานให้หนักดาดีบอกเธอจะขอจัดการกับวิกรานเป็นคนแรกบานี่คิดว่ารัศมีมอบความรักให้ทุกคนทำให้ทุกคนรักเธอคาริชมาบอกทุกคนคลั่งไคล้รัศมีมากเกินไปนีลามบอกเธอจะทำร้ายวิกรานถ้าหากเขาแตะต้องริชีดาดีบอกเธอเป็นห่วงรัศมีบานี่บอกให้ดาดีไม่ต้องกังวลเพราะอายุธกับชาลูก็อยู่ที่นั่นและวิกรานจะไม่สามารถทำอะไรรัศมีได้ที่โกดังร้างวิกรานจุดระเบิดควันทำให้ควันฟุ้งกระจายไปทั่วห้องและจับตัวรัศมีเอาไว้มาริชกาคิดว่าเธอเองจะต้องออกไปจากที่นี่เช่นกันวิกรานบอกให้ซาโลนีรีบออกไปริชีอายุชาลูมองไม่เห็นอะไรท่ามกลางควันมาริชกาเดินชนริชีก็ตกใจริชีคิดว่าเขาอาจจะเดินชนรัศมีแต่แล้วเขาก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เธอเพราะเธอไม่ตอบโต้เขาอายุธคว้ามือมาริชกาเข้าใจว่าเป็นชาลูชาลูบอกอายุธว่าเขาไม่ได้จับมือเธออายุธสงสัยว่าเขากำลังจับมือของใครมาริชกาวิตกกังวลว่าอายุธอาจจะรู้ว่าเป็นเธอวิกรานบอกแผนการของเขาแก่ซาลูนีและพารัศมีเดินจากไปริชีอายุธชาลูมองไม่เห็นอะไรเลยท่ามกลางควันที่ปกคลุมมิดมาริชกาเดินชนริชีก็ตกใจริชีคิดว่าเขาอาจจะเดินชนรัศมีแต่แล้วเขาก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เธอเพราะเธอไม่ตอบโต้เขาอายุธคว้ามือมาริชกาเข้าใจว่าเป็นชาลูชาลูบอกอายุธว่าเขาไม่ได้จับมือของเธออายุธสงสัยว่าเขากำลังจับมือของใครอยู่มาริชกาก็วิตกกังวลว่าอายุธอาจจะรู้ว่าเป็นเธอ วิกรานบอกแผนการของเขาแก่ซาโลนีและพาลัศมีออกไปอายุธบอกริชชีว่าเขากำลังจับมือใครบางคนอยู่มาริชกากัดมืออายุธและวิ่งหนีไปอายุธร้องด้วยความตกใจบอกว่าซาโลนีกัดมือเขามาริชกาคิดว่าอายุธเข้าใจว่าเธอเป็นซาโลนีจึงพยายามหาทางออกไปจากที่นั่นในรถบรานี่ได้รับโทรศัพท์จากราโน ราโนบอกเธอเป็นห่วงรัศมี บรานี่บอกวิกรานลักพาตัวรัศมีไป และริชีก็ไปช่วยรัศมีแล้ว คาริชมาตำหนิบรานี่บอกว่าริชีไม่ใช่พี่เขยของเธอ ดาดีบอกคาริชมาว่ามาริชกาก็เป็นเหมือนพี่สาวของบานี่ ถูกต้องแล้วที่บานี่เรียกริชีว่าพี่เขยต่อมาทุกคนก็เดินทางมาถึงโกดังร้าง พวกเขาเห็นรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านไป เห็นซาโลนี่นั่งอยู่ในรถคันนั้น มาริชกาโล่งใจที่ไม่มีใครเห็นเธอ อายุธชาลูริชีมาหาทุกคน ดาดีกับบานี่ถามอายุธกับชาลูว่าพวกเขาพบรัศมีหรือไม่ อายุธบอกว่าเขาพบรัศมีแล้ว แต่วิกรานพารัศมีหนีไป วิเรนดาบอกเขาเห็นรถคันหนึ่งขับออกไปจากที่นี่ บรานี่บอกว่าเธอเห็นซาโลนี่อยู่ในรถคันนั้น ริชีขี่มอเตอร์ไซค์ของอายุธออกไปจากที่นั่น ส่วนด้านวิกรานพารัศมีกลับเข้ามาในห้องในโกดังร้าง ขอโทษที่เขาทำร้ายเธอ รัศมีต่อว่าวิกราน วิกรานบอกเธอว่าเขาให้ซาโลนี่กับลูกน้องเขาขับรถยนต์ไปจากที่นี่เพื่อที่จะหลอกริชีกับคนอื่น